ช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับนะเช่นเคยวันนี้ สาระดีในบ้านนะครับนะซ่อมแซมบ้านด้วยตัวเองวันนี้นี่ ใหญ่ตัวนี้เห็นไหมครับ นะช่วงหน้าฝนตะไคร่น้ำขึ้นแล้วนะแต่วันนี้เราจะมาดูตรงนี้ เห็นไหมครับเป็นร่อง ร่องของปูนซีเมนต์นะครับ เป็นรอยต่อนะครับนะหรือตามขอบฝาผนังนี่ สวัสดีนะครับที่สัตว์มีพิษต่างๆ จะเข้าไปอยู่ หรือว่าน้ำมันซึมลงไปข้างล่างใต้พื้นบ้านเรานะครับ อันนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมา ปิดรูพวกนี้นะครับ โดยใช้วัสดุเหลือใช้ นะเอามาดูกันเลยครับว่าเราใช้อะไรครับวันนี้ ครับนี่ครับเพื่อนๆวัสดุเหลือใช้มีประโยชน์นะครับ นี่โฟม นะครับ นะ น้ำมันเบนซินนะครับ น้ำมันเบนซิน แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมใช้งานไปแล้วบางส่วนก็คือ กระป๋องนะครับนะ เราเอามาละลาย โฟมนะครับนะเอามาทำกันเลย น้ำมันเบนซินนะครับ ถ้าจะให้ดีถ้าจะให้เป็นกาวแบบแน่นเลยใช้อะซิโตนนะครับอะซิโตนนะแต่วันนี้ผมใช้เบนซิน ทำละลายนะครับ ครับเราก็จะได้ส่วนผสมของอ่า ส่วนผสมของโฟมกับน้ำมันเบนซินนะครับนะก็จะเป็นกาวหนืดๆแบบนี้นะครับ นี่ อ่าทีนี้เราจะมาใส่ร่องครับ ทำความสะอาดนิดหนึ่งนะครับ อย่างช่องนี้นี่ผมเจอประจำเลยตะขาบนะครับขึ้นมา นี่เราก็ใช้โฟมครับใส่เข้าไปเลยครับ ครับก็เลยนี่ที่เรา ใส่โฟมลงไปนะครับ มันก็จะไปอุดรูนะครับ ไม่ให้ สัตว์มีพิษมันขึ้นมานะครับ แล้วก็ไม่ให้น้ำมันไหลซึมลงไปข้างล่างพื้นปูนได้นะครับ ครับ ก็ลองไปใช้ดูนะครับง่ายๆนะครับการใช้วัสดุเหลือใช้หรือว่าเศษขยะเรานี่ มา ทำให้เกิดมูลค่าหรือว่า เพิ่มประโยชน์ได้อีกหนึ่งทางนะครับนะก็คือเอามาอุดรู ช่องว่างของปูนในในบ้านเรานะครับ อ่าโอเคนะครับลองนำไปใช้ดูนะครับนะคลิปวันนี้วันคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับของช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับ อ่ะลองนำไปใช้ดูนะครับง่ายๆเลยนะครับอ่ะช่วยประโยชน์ได้เยอะเลย